จูนทำแกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้นะคะ วันนี้จูนจะใส่พริกแกงหนึ่งขีดค่ะ ที่จูนใส่น้ำมันเพราะว่าใส่น้ำมันคือจูนไม่ใส่กะทินะคะ วันนี้จูนจะทำแบบไม่ใส่กะทิ ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ Today I'm going to cook uh, to make um, uh, chicken red curry with bamboo shoot. เดี๋ยวเรามาผัดให้หอมก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เครื่องหอมแล้วเราค่อยมาใส่ไก่นะคะ จูนจะหยอดน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าจูนไม่ได้ใส่กะทิค่ะ จูนก็จะให้น้ำช่วยค่ะ จูนใช้พริกแกงหยาบ แล้วจูนจะใส่ไก่นะคะ วันนี้จูนไม่ใส่เนื้อไก่ค่ะ จูนจะใส่เครื่องในไก่นะคะ แล้วก็เลือด แต่ตอนนี้ใส่เครื่องในก่อนค่ะ เอาที่ตัวเองชอบนะคะ อย่างที่บอกจูนไม่ค่อยชอบกินเนื้อไก่ค่ะ จูนก็เลยจะต้องใช้ไอ้นี่แทนค่ะ เครื่องในไก่แทน เป็นพวงไข่นะคะ พวงไก่ค่ะ เป็นทั้งหมดของพวงเขาเลย Chicken intestine อืม เอาพวกนี้ลงไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเลือดค่อยลง โอ้ย ได้ยินไหมคะ เสียงบ้านไหนไม่รู้ หอมเครื่องนะเออหอมนี่มากเลย Stir until the chicken intestine uh, cook well. เดี๋ยวเรามาดูสเต็ปต่อไปนะคะ พอผัดเครื่องในเสร็จแล้วเนาะจูนก็จะใส่ซุปเปอร์ทีนค่ะ ตีนไก่ที่จูนต้มไว้ค่ะ <laughs> ซุปเปอร์ทีนซุปเปอร์ทีนแล้วก็เติมน้ำค่ะ Chicken stock cube No เอ็ม เอส จี added แบบไม่มีผงชูรสค่ะ ต้องใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แต่จูนไม่มีจูนก็จะใส่น้ำตาลโตนดแทนค่ะ นิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำตาลโตนดมันจะหวานมากเนาะ แต่จูนจะใส่ เอ่อ เดี๋ยวจูนจะใส่ brown sugar อีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ ใส่หนึ่ง นี่คือจูนทำของตัวเองนะคะ ทำกินแบบที่ตัวเองชอบเนาะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ salt นางงามกับพวกใส่ไอ้นี่ตามเคย โอ๊ย แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ Seasoning sauce แล้วก็ brown sugar นะคะ ตัดน้ำตาลโตนดหน่อยค่ะ สักสองช้อน เห็นไหมคะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ไอ้นี่ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่เอ่อ อะไรนะ มะพร้าวค่ะ น้ำกะทิน่ะ เออ ไม่ต้องใส่ก็ได้ดูสิ เครื่องแกงเราก็มันแล้วค่ะ เราผัดเห็นไหมจนแตกมันแล้ว จูนก็จะเคี่ยวต่อไปเนาะ ต่อไปก็คือ Chicken blood ค่ะ ใส่เข้าไปเลย เลือดไก่ค่ะ เลือดไก่จูนใช้สองก้อนค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ จูนก็จะใส่หน่อไม้ค่ะ Bamboo shoot จูนจะเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เราค่อยมาใส่พวกผักเนาะ พอเราตุ๋นมาได้สักพักนะคะ ก็คือมันสุกแล้วค่ะ We braise for a while. Now it's well cooked. So then I'm gonna uh, garnish with red chili, green chili, kaffir lime leaf นะคะ จูนก็จะใส่พริกแดงซอย พริกเขียวซอย แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ And sweet basil leaf ค่ะ Thai sweet basil leaf ใบโหระพา ถือว่าเป็นเสร็จค่ะ วันนี้แกง เอ่อ แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยของจูนแล้ว พร้อมจะกินแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินอยู่นะ เครื่องแน่นค่ะ เครื่องแน่น ตักข้าวมาค่ะ ตักข้าวมา พร้อมจะราดข้าวแล้วค่ะ ดูสิ น่ากินมากเลย ทำง่ายๆสไตล์จูนค่ะ My own style my own recipe นะคะ